4,000 คน และช่วงแรกๆแต่ละรอบแต่ก่อนก็ 2-3 หมื่นหมื่น 20,000 แต่ในช่วงนั้นมันก็จะเป็นช่วงโควิดที่เราอัปเดตการแสดงใหม่ๆอยู่ตลอดแต่ว่าช่วงออกงานคือเรามีงานทุกวัน
มาดัดเตียงหน่อยนั่น นั่งนี้นะ
มาไลฟ์สดตาม
ถ้าไปกินก๋วยเตี๋ยวมีแต่
มาไลฟ์สดตามงานแสดงนะครับไลฟ์สดทับงานแสดงเสียมันก็อาจจะปรับโชว์ได้เป็นบางโชว์
สงสัยหิว ฉันหิวนะ
แต่ว่า พี่น้องที่สนับสนุนกลุ่มปิดส่วนหลายเพิ่นกะซื้อโดยความหักความแพงซื้อบางคนซื้อแล้วไม่รู้ว่าได้ดูหรือไม่ได้ดูนะครับ
จะซื้อไว้ก่อน
บางคน ซื้อไว้ก่อนเพราะว่าอยากสนับสนุนนะฮะ
ก็ต้องขอบคุณแม่ๆหรือว่าหลายๆคนที่ซื้อ
ซื้อไว้เบิ่งย้อนหลัง
หลายหลายบัตรแล้วก็ไว้แจกด้วยค่ะหลายๆ EP
ครับบางท่านก็แจกนะฮะ มีผู้ใจดีสิแจกอีกว่าครับนี่ติดต่อแอดมินเลยเด้อถ้าใครจะแจก
โอ้ยจะมาอ่อนก้อนเด็กกันมือ
ทิ้ง
เบิ่งเพิ่นจะว่าเป็นหยังโอ
เฮ้ย้
ย ผู้น่ะสาวเพชรเพิ่นขึ้นไปเทิงเวทีเพิ่น
อยู่ห่างแม่จะหาหน้าที่ไหนอยู่บอก
แต่พลอยแบบไม่ห่างแม่เลย
ฮะ จะอยู่ สวยกว่านี้จะมีอีก
พรุ่งนี้แม่ก็แยกจากพวกเราไปคอนเสิร์ตตัวเองแล้วเนี่ย คือจังช่วงนี้มันทีเด้แต่ว่าทุกคนต้นเดือนเนี่ยผมบ่ได้อยู่น้ำเมีย14มื้อพุ่นเด้ แอนอรดีบ่ได้มีงานน้ำเฮา14มื้อพุ่นในช่วงต้นเดือนหัวก็มีนี่เด้แต่ว่ามีผัดมีต่อกันนะมันเลยคือได้มาดู
ใช่เดือนหน้ามันเมษาไงส่วนมากมันจะเป็นงานเทศกาล
งานใหม่แล้วมันเป็นงานใหม่เข้ามาแล้วที่เราตั้งราคาใหม่อ่ะ โชว์วัฒนธรรมปีนี้ให้ใจเกินร้อยนะคะดูอลังการเข้าใจง่ายสื่อออกมาได้เยี่ยม โชว์เปิดใช่ไหมครับโชว์อีสานใต้ผมก็คิดว่าผมก็ คือถ้าบวกลบคูณหารการให้คะแนนทุกอย่างผมก็คิดว่า มันครบ มัน
นี่
ทั้งชุดทั้งแสงสีเสียงแล้วก็เนื้อหาสาระของงานโชว์ ครับปีหน้าเราก็เริ่มแมตช์แรกในการประชุม
นอนติแล้วก็ยัง
เรียบร้อย
แต่ว่ามันก็เป็นเวลาอยู่ค่ะ2 ทุ่ม
เอากิน
เอาจับนะระวังตกนะ
ยืนนั่นสิรับนะยืนตึ้ง
บ่ ขึ้นไปนะ
นอนมาลูกนอนไหม
ไม่นอนเลย
ไม่นอนเลย มีแต่สิบนอน
ไหน ไปไหน
อูหวกอูหวก
นั่งอยู่นู่น ไปนั่นไงยังไปหาพี่น่ะ ไปเดินไป ไปเล่น
รักแอนบอย128 บาทแค่ไลฟ์คุยกันก็คุ้มแล้วลูกรักสำหรับคนรักแอนบอยโอ้ขอบพระคุณครับ
ไม่ต้องให้แม่อุ้มไงเนี่ย
วันเตรียมตัว ทำไมกดลิงก์ไม่ได้กดได้นะครับ กดได้หรือถ้าใครกดไม่ได้จริงๆทักมาที่เฟซส่วนตัวผมก็ได้แต่ตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่ ไอ บอกน้องโฟกเนี่ยคือแสดงแล้วอย่าออกไปหน้าเวทีแก เห็นแกออกไปถ่ายคลิปนะ เรากับมือนี่บอกให้ถ่ายคลิป หน้าเวทีไม่ให้ถ่าย เป็นแต่ได้ไปบวช บ่ คันนิดน้อยเพราะเป็นสีสันขอโทษ โอ้ยขออยากน้ำอูหัวมัน
เพราะฉะนั้นแล้วผู้หญิง เก็บผ้าให้กับตัวเองเอาผ้าให้กับอ่ะพร้อมนะครับ ไป standby สามประตู ผู้ชายเอาผ้าใส่ไว้ตั้งแต่แรกเลยนะตั้งแต่แรกเลย
พร้อมดนตรีเล่นมาหนึ่ง
ใช่ครับ
standby เลยนะครับ standby คือ standby ลูกไป
พี่แอนครับ เชิญซ้อมบนเวทีครับ blocking ด้วยครับ
เสลี่ยงด้วยลูกเสลี่ยง เสลี่ยงใครที่ถือเสลี่ยง
ฮะ ไม่
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวผมจะลงไลฟ์นี้จะไปไลฟ์ในกลุ่ม นะครับ เดี๋ยวผมซ้อม blocking แล้วนะครับ